วันนี้วันศุกร์นะครับก็ความจริงเนี่ยศุกร์สองศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รายงานเรื่องของบรรยากาศที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ครับ
อืม
เรื่องของร้านค้าที่โดนคำข่มขู่จนต้องปิดร้านกันไปแต่ว่าศุกร์นี้เนี่ยดีขึ้นนะฮะ
อืม
บรรยากาศกลับมาซื้อขายกันคึกคักมากขึ้นเกือบจะใกล้จะเป็นปกตินะครับอย่างนราธิวาสเองตลาดเทศบาลเมืองนราธิวาสก็กลับมาค้าขายคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็วันนี้เขามีจัดงานที่สวนกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในตัวอำเภอเมืองด้วยนะครับ งานธงฟ้าราคาประหยัดสุดสัปดาห์มีเลขาธิการสอบตนะฮะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็ไปเปิดงานนะครับแม่ค้าขายปลาบอกว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็เช่นกันนะฮะที่ปัตตานี ที่ยะลาเองก็ตามเนี่ยนะครับก็บรรยากาศเนี่ย ร้านค้าก็เริ่มทยอยเปิดร้านในวันศุกร์กันแล้วประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อืม สรุปวันนี้ก็ ดีเกือบหมดใช่ไหมฮะ
ใช่
ดีเกือบหมดเลย
เกือบจะหมดแล้ว
ปัตตานีนะครับ
ครับ
สงขลาด้วยนะครับสี่อำเภอของสงขลาก็มีร้านค้านะฮะเปิดเกิน
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะอย่างเช่นสะบ้าย้อย ก็ทยอยเปิดวันศุกร์นะครับหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานั้นก็ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการให้ความมั่นใจนะครับบางที่อย่างเช่นนราธิวาสก็มีการจัดงานตั้งแต่เช้าจิบน้ำชายามเช้านะครับ
ครับ
แล้วก็ทางเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เปิดงานธงฟ้าราคาประหยัดสุดสัปดาห์นะฮะ
ครับ
นี่ก็เริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนราธิวาสวันนี้ก็เลยกลายเป็นวันศุกร์สดใสคึกคักกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เออ
นี่ คือถ้าเกิดมาคือถ้าเกิดจะขายเนี่ยมันต้องมันต้องนัดแนะแล้วมันต้องมาตามนัด
ใช่
ต้องมาพร้อมๆกันเลย
ใช่ฮะ ใช่
สมมุติว่ามีสักสองร้อยล้าน
แล้ว ครับ
เอานะมาพร้อมกันนะขายพร้อมกันนะ
อืม
โอเคอย่างเงี้ยโอเค
อ๋อ
ไม่ใช่แบบต่างคนต่างโอเคมาพร้อมกันนะพอถึงเวลาพบไม่ไปดีกว่าดูสิมันขายจริงไหมดูสิ
ครับ เออ
อืม ต้องมาพร้อมกัน
ใช่
แม่ผมอยู่นราธิวาสเนี่ยเล่าให้ฟังบรรยากาศวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะ
ว่า
ร้านไหนที่เปิดร้านขายของเนี่ยแป๊บเดียวขายหมดเกลี้ยงเลย
อ่าอืม
ขายดีมาก
เหรอ
ขายดีจนแบบโอ้โห คือคนมาซื้อมีอยู่ร้านเดียวอะแถวนั้น
ใช่
เออเออเออ
นะฮะ
ใช่
ก็เลยทำให้แม่ค้าร้านอื่นเนี่ยบอกว่าแหมเดี๋ยวศุกร์หน้าเอาบ้างดีกว่า
เออ
อ๋อ
พอมาศุกร์นี้ปั๊บ
พรึบเลย
ร้านนั้นก็เปิดร้านนี้ก็เปิดเราก็เปิดบ้าง
อ๋อ
พรึบเลยอืมอืม
ไม่งั้นเสียโอกาส
ใช่
นะฮะ
ครับ
อ่า เราพักกันอีกครู่นึงไหม
อ่ะ พักสักครู่
อ่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับสุดท้าย
นะฮะ
ครับ
นะครับ